เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องอ่างเปามาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับพี่ช่างแต่งขนหูให้ด้วยนะ เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดการเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังที่บริเวณใบหูให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขนที่อุ้งเท้าอุ้งท้องก้นนะครับ เพื่อที่จะดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันนะ สางขนให้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ น้องมาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นรวมทั้งขนหูด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้น ลดการสะสมสิ่งสกปรกนะครับสางขนให้จะได้ไม่เป็นก้อนขนสังกะตังลดการสะสมความร้อนในร่างกายที่ทำให้น้องหอมนะครับ ลดการสะสมพวกเห็บหมัด แล้วก็ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันด้วยครับพี่ช่างจะตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้กับน้องด้วยนะครับ รวมทั้งขนบริเวณใบหูด้วยทำไมเราจะต้องตัดขนที่หูของน้องนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู นะครับขนที่หูมันก็จะมี นี่นะฮะปกคลุมที่ใบหูของน้องมันทำให้เก็บสะสมความอับชื้นทำให้เกิดเป็นการสะสมกลิ่นอับนะครับเกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันที่ใบหูของน้องนะครับ เราก็จะตัดแต่งให้ นะครับ นี่นะฮะเห็นไหม ทำให้ขี้หูอุดตันหรือว่าสะสมสิ่งสกปรกที่ใบหูนะครับ และทำให้เกิดเป็นผื่นแดงผื่นคันด้วย พี่ช่างจะให้ดูข้างนี้ที่พี่ช่างตัดแต่งแล้วเห็นไหม นี่นะฮะตัดแต่งเอาขนที่ช่องหูออกนี่ยังไม่หมดแล้วตัวนี้อีกหน่อยนึงนะครับ มันจะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ รวมทั้งขนที่อุ้งเท้านะครับด้วยสาเหตุเดียวกันจะได้ลดความอับชื้นนะครับ รวมทั้งขนที่ท้องน้อย แล้วก็ขนที่ก้นของน้องด้วยครับเดี๋ยวพี่ช่างจะตัดแต่งให้นะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีครับ เก่งมากเลยลูก ทำไมหนูเก่ง ลูกแหกหอบไม่เกรงใจแอร์พี่ช่างเลยล่ะลูก นี่นะครับพี่ช่างตัดแต่งขนบริเวณใบหูให้ด้วยนะ จะได้ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับ พี่ช่างจะให้ดูนะครับ ช่างตัดแล้วนะครับตรงหูก่อนนะ นี่นะครับเดี๋ยวจะเช็ดทำความสะอาดอีกรอบนึงแล้วก็ให้ดูเปรียบเทียบกันนะข้างนี้นะครับยังไม่ได้ตัดนะสำหรับขนที่อุ้งเท้าของน้องมันจะเก็บความอับชื้นเกิดผื่นแดงผื่นคันเกิดกลิ่นอับนะครับที่อุ้งเท้าของน้องเราจะให้ดูข้างที่เรา ตัดเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะรักษาความสะอาดได้ง่ายนะครับแล้วก็ไม่เก็บความอับชื้นไว้รวมทั้งขนที่ก้นนะครับเวลาที่เราตัดขนให้แล้วเนี่ยมันก็จะเวลาที่น้องอึนะครับมันจะได้ไม่เปื้อนตรงก้นของน้องแล้วก็รักษาความสะอาดได้ง่ายขึ้นด้วยครับ รวมทั้งขนที่บริเวณนะครับท้องน้อยเวลาที่น้องฉี่มันจะได้ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไม่เกิดกลิ่นอับแล้วก็ไม่เป็นผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ช่างจะสางขนแล้วก็พาน้องไปอาบน้ำครับ พี่ช่างจะให้ดูขนที่ จากตัวน้องนะครับ นี่บางส่วนนั้นนี้ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวจะสางขนที่ตายแล้วขนที่กำลังจะหลุดออกนะครับที่มันรวมกันเป็นก้อนขนสังกะตังออกจากตัวน้องให้หมดนะเพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะรวมกันแล้วเกิดเป็นก้อนขนใหญ่ๆแล้วมันจะเก็บความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันส่งผลเสียต่อผิวหนังของน้องนะครับทำให้เกิดเป็นโรคผิวหนัง แล้วก็เป็นแหล่ง สะสมความร้อนในร่างกายของน้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นพี่ช่างก็ต้องสางขนให้เสร็จก่อนที่จะพาน้องไปอาบน้ำครับ อาบน้ำตัดขนอาบน้ำสางขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ ตัดเล็บมัน เก่งมาก ตัดแค่ส่วนปลายก็พอนะครับเพราะว่าเล็บน้อง จะมีส่วนที่ตัดได้กับไม่ควรจะตัดถึงนะครับส่วนที่ตัดได้ก็จะเป็นแค่ส่วนปลายเล็บ ไม่ควรจะตัดเข้าสู่ระบบเลือดและระบบประสาทนะครับซึ่งมันจะมีสีชมพูเราจะเห็นได้ชัดสำหรับเล็บที่มีสีขาวนะแต่ถ้าเกิดเล็บมีสีดำเราก็จะต้องกะโดยประมาณเอานะครับ เท้าหลัง ก็เช่นกันนะครับเท้าหลังจะมี4นิ้ว บางตัวจะมีนิ้วติ่งนะครับต้องระวังถ้ามีนิ้วติ่ง ระวังตอนตัดขนแล้วก็ระวังไม่ให้เล็บยาวจนเกินไปไม่งั้นมันจะ เล็บมันจะโค้งจิกโคนนิ้วของน้องได้นะครับทำให้เกิดแผลอักเสบได้ ครับอาบน้ำกัน หลังจากเราสางขนให้น้องนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอาบน้ำกันดีกว่านะพี่ช่างตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นให้น้องด้วยนะครับพาน้องมาอาบน้ำด้วยแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยในการบำรุงผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดได้ด้วยนะครับสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อเราได้ครับเบอร์ 0866404443 ครับ พี่ช่างบีบต่อมเหม็นให้น้องด้วยแล้วนะครับเพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับ เดี๋ยวอาบน้ำน้องเสร็จแล้วเราก็จะพาน้องไปเป่าขนกันนะแล้วก็ไปสางขนกันอีกรอบครับ พี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับ น้องไซบีเรียนผสมบางแก้วนะครับ น้องบุญผสมบางแก้วด้วยนะ เราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรนะครับ ช่วยดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับ ช่วยบำรุงผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับ สนใจผลิตภัณฑ์แชมพูเราติดต่อได้ครับ เบอร์ 0866404443 ครับ หรือว่าสนใจใช้บริการอาบน้ำแต่งขนให้กับสุนัขและแมวติดต่อได้ที่เบอร์เดียวกันนะครับ เราจะหมักแชมพูไว้บนตัวน้องนะครับ ประมาณ 5 นาที ระหว่างนั้นเราก็ช่วยนวดด้วยนะ จะต้องทำ 2-3 รอบนะครับ ให้แชมพูซึมซับเข้าสู่ผิวหนังและขนได้ดีนะ ช่วยบำรุงผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคัน แล้วก็ลดเห็บหมัดได้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นให้กับน้องด้วยนะ เวลาที่เราอาบน้ำให้กับสุนัขและแมวเนี่ย เราจะบีบต่อมเหม็นให้เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ ต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงก้น <laughs> ใจเย็นลูก อยู่ตรงก้นของน้องนะครับ เราจะยกหางขึ้นแล้วก็บีบไล่เอาสารคัดหลั่งที่อยู่ที่ต่อมเหม็นออกนะครับ จะเป็นน้ำที่มีกลิ่นคาวนะครับ จะเป็นน้ำออกสีน้ำตาลนะครับ บีบให้กับสุนัขและแมวทุกครั้งที่มาอาบน้ำนะครับ ล้างก่อนลูกล้างก้นก่อน โอเคครับ สนใจใช้บริการติดต่อได้ครับ เป็นไง เดี๋ยวพี่ช่างจะเช็ดหูให้ด้วยนะครับ หลังจากที่เรา แช่แชมพูสูตรสมุนไพรให้น้องแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องอ่างเปามาอาบน้ำสางขนตัดเล็บเช็ดหูแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับพี่ช่างแต่งขนหูให้ด้วยนะ เพื่อที่จะลดความอับชื้นลดการเกิดผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังที่บริเวณใบหูให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขนที่อุ้งเท้าอุ้งท้องก้นนะครับ เพื่อที่จะดูแลรักษาความสะอาดได้ง่าย ไม่เก็บสะสมความอับชื้นไว้ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันนะ สางขนให้อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจร ในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ